สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้ท่านนะคะมาอยู่ตลาดนัดกรีนมอวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอกันเลยนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ยังคึกคักเหมือนเดิม นี่บรรยากาศตลาดกรีนมอฝั่งขาเข้าด้านทิศใต้นะทุกคนวันนี้เราเข้าฝั่งทิศเหนือนะคะเข้าฝั่งเชิงผักแปดนาฬิกาเศษๆแล้วนะคะแปดนาฬิกาเศษๆคนก็ยังเดินคึกคักกันอยู่นะคะ ถ้าเรามาดูผักธรรมชาติ ผักป่าฝั่งนี้กันนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นกลุ่มผักพื้นบ้านนะคะ นะคะสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าผักสวยๆนะคะทุกคน เนี่ย วางขายกันเยอะเลยนะคะทุกคน นะคะ ไป อันนี้จะเป็นผักนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาได้ของป่าฝั่งนู้นเขาได้อะไรมาบ้าง นะคะทุกคน ค่ะค่ะข้าวหลามอ่าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะอาหารพื้นบ้านนะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผักออกเยอะแล้วเนาะ อืม จะหมดแล้ว เดี๋ยวเดินต่อนะทุกคน นี่คือตลาดนะคะ นี่ขนมจีนค่ะ ถ่ายภาพรวมเลยดีกว่ามั้งคะ นี่ทุกคน เนี่ย ไปแล้วเหรอตัวโต อืม แล้วแต่หัวล่ะ อืม เดี๋ยวเดินมากัดตลาด ยายสวัสดีค่ะยาย <laughs> มีเขียดนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินไปเดิน ว่าอุ ฝั่งนี้นะทุกคน ก็เดินตลาดก็ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะคะ นะคะหมก ห่อหมกนะคะ อันนี้มีหมกปลานะคะปลาซิวนะคะ
เออสนมนะ พี่มาคิดได้นู่นถึงสิ
อาหารนะทุกคน เออลูกชายเย็นให้กินแต่เช้าเขาบอกจะไปทำงานลูกชายก็เลยนึ่งข้าวเหนียว ใช่นึ่งปลา
น้ำปลาอร่อย
ใช่ คนกันยังหลายอยู่เนาะ
หลายบางเสาร์นี้ห่างๆ
นี่แหละประมาณ
ประเทศเป็นขบวนรถ
น่าหนามันชันมามีเลย
วันนี้ไม่มีน้ำมันชันค่ะน้ำ
ไป
ปลาส้มครับปลาส้มครับ
ค่ะบรรยากาศตลาดนะทุกคนอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เริ่มร้อนนะทุกคน ตอนเช้าเย็นนะเริ่มร้อนแล้วอากาศ นะคะ อ่า
ครับสี่สิบบาท
มาแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเขาขายหมดแล้ว ไก่ฉีกนะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
มีมาสายด้วยนี่ นะคะ
สิบบาท
ลูกสาวไปไหนมาซอยบ่แม่วันนี้
ก็จ้าลูกสาววันอาทิตย์พักผ่อน
อืม
จ้าพักผ่อนอยู่บ้าน
เรียนอยู่ไสอ่ะ จบละ
ตอนนี้เขาพักอยู่ครับ จ้า
คนหลายซัมมาที่ก่อนบอบอบ
อันนี้บอกหลาย
บอ
หลายอยู่แต่ว่ายังแต่รอบทาง
อืม ไปเดี๋ยวเดินต่อเด้อ
ปลาตะเพียนไทยปลาดุกหน้าช่อน
คนเดินต่อนะคะฝั่งนี้นะ เก็บแค่บรรยากาศนะคะวันนี้คิดไอเดียไม่ออกเลยแบบง่วงมากนะ เป็น ละงึมละงึมยังไงไม่รู้นะทุกคน บรรยากาศก็คึกคักฝั่งนี้นะ อาหารนะคะ ท่านอยากทานอะไรก็มากันได้เลยนะคะที่ตลาดกรีนมอทุกวันอาทิตย์นะคะทุกวันอาทิตย์ ตลาดนัดกรีนมอสุรินทร์นะคะ เนี่ยข้าวต้มขนมอาหารขนมไทยมีหมดนะทุกคนสเต็กอะไร มีให้เลือกมากมายนะคะ นี่นะคะ อาหารฝั่งนี้นะ คนเยอะมากนะคะทุกคนคนเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นแกงส้มปลากรอบอยู่ตรงฝั่งนี้ นี่ ไปชมบรรยากาศกันนะคะพี่ แอดมินต้องไปหากาแฟกินแล้วแหละเพราะว่าสมองไม่โล่งเลย นี่ปลากรอบน่าทานมากเลยนะคะทุกคน เนี่ย น้องทำได้ไอเดียได้ดีเจ๋งมากเลย เป็นแกงส้มไก่ปลาหล่นเต้าเจี้ยวนะคะอยู่ตรงฝั่งนี้นะทุกคนอาหารอยากรีวิวเขาแต่ว่าเกรงใจนะเจ้าของร้านนะ เพราะว่า คนเยอะอยู่ตรงขวางด้วยนะทุกคน ขวางด้วยอันนี้ก็จะเป็น เอ่อไข่กระทะ คุกกิ่งนะคะไข่กระทะนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอเคคุณครูสวัสดีค่ะ อ่าฮะประมาณนี้จะเป็นขนมไทยของป้า อาพาเราไปขนมไทยแล้วป้าถุงมาวางเหรอ เขาจัดร่องใหม่ป่ะยาย ตรงขนมไทยไปไหนเนี่ย
ไม่เขาไม่ได้มา
หมอป้าก็ไม่ได้มา นางก็นึกว่าแกย้ายไปตรงไหน อ่านะคะ สวัสดีค่ะป้าน้อย นะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะป้าน้อยนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอนะคะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะค่ะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นมึนๆงงๆวันนี้นะทุกคนคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ คนก็เยอะนะคะทุกคนมาเดินได้ทุกวันอาทิตย์นะคะหน้ามอราชมงคลข้างวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะตลาดกว้างมากนะคะยาวไปถึงฝั่งทิศใต้เลยนะคะทุกคนเนาะ พี่แอดมินเคยไลฟ์สดให้ชมกันนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมพวกเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ